ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดี พี่น้อง ทาง YouTube ที่ ดูกันอยู่ตอนนี้นะครับก็วันนี้ผมจะมา รีวิวการทำไอ้มอเตอร์พัดลม แอร์ ส่วนที่เป็นในคอยล์ร้อนนะครับเป็นในตัวคอนเดนเซอร์ พัดลมคอนเดนเซอร์ที่มัน เราไม่ได้ใช้ครับเราก็ถอดออกมาแล้วก็เรามันเอาพัดลมมานะครับ มาใส่ขาตั้งตอนนี้ก็ทำให้มั่งแล้วนะครับนี่คือ ตอนแรกเจาะรูไว้ว่าจะใส่น็อตครับนี่ เจาะรูจะใส่น็อตพอดีน็อตไม่มีเลยไม่ต้องส่งไม่ต้องใส่แล้วเราไม่เน้นสวยงามครับเราเน้นใช้งานมากกว่า นี่นะครับ นี่ เชื่อมติดไปเลย ใส่ขาตั้งไปหาเศษเหล็กมา ได้เศษเหล็กมานะครับทำขึ้นโครงมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเชื่อมใส่ขาอีก ใส่ขาอีกขาหนึ่งนะครับ พัดลม คอยล์ร้อน เก็บมอเตอร์มาจาก พัดลมไอพัดลมแอร์คอนเดนเซอร์ตัวคอนเดนเซอร์คอยล์ร้อนนะ เดี๋ยวจะมา เชื่อมแล้วเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูนะครับ ก็ส่วนมากตัวพัดลมคอนเดนเซอร์มันจะ เขาเลิกใช้ได้อะไรมันก็จะ มันยังมันยังใช้ได้อยู่นะครับ ครับเดี๋ยวมาทำกันต่อครับ โอ้ลมแรงครับ ลมแรงเย็นใช้ได้เลยครับ ส่วนวงจรนี่ผมก็ต่อไปแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอด แม่ นี่นะครับผมก็ทำการ วางสายวางอะไรใหม่เรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่ได้ทำสีนะครับนี่ ไม่มีสวิตช์ครับ เสียบปุ๊บติดปั๊บ ยิ่งกว่ามิตซูบิชิอีกนะครับ เดี๋ยวทำสีครับเดี๋ยวทำสี ครับนี้ทำสีเสร็จแล้วนะครับพัดลมนะครับพัดลม พัดลม ดี ไอ วาย จาก ไอแอร์คอนเดนเซอร์นะครับ พัดลมพัดลมแอร์ ดี ไอ วาย จากแอร์คอนเดนเซอร์ครับ เก็บมาใช้ใหม่ครับรีไซเคิลครับ โอ้ สีดุดีจังเลยครับดำดุโอ้โหไฟไม่ดูดครับแบบนี้ เสียบปุ๊บติดปั๊บครับ โอ้โหลมเย็นดีจังเลยครับลมแรงครับโอ้โห ดูกระดาษดูกระดาษปลิวเลย ดูกระดาษปลิวแล้วดูกระดาษปลิวแล้วดูกระดาษปลิวแล้วครับโอ้โห เนี่ยกระดาษปลิวเลย ก็ทำคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ